ครับสวัสดีครับอ่ะแอดยิมแอดแตงโมแอดไอกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่า ทุกทุกท่านครับที่บ่ได้มารวมบุญมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับทางทีมงานทางหอนะครับเนาะอ่าหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาก็ได้นำต้นผ้าป่าครับมารวมอ่าถวายครับสร้าง ปูกระเบื้องว่าซั่นทางวัดโพชัยบ้านเตาไหครับผมอ่าก็มาซอยหลวงปู่หมาเน่าครับแม่ครูตะปีกายปีก่อนก็มาซอยอยู่เป็นประจำเนาะแตงโมเนาะ ครับด่วนๆมาเทื่อนึงเพราะว่า <coughs> แม่ครู่เฮาก็สร้างหลายวัดหลายว่า ครับมื้อนี้ครับแม่ครู่ก่อนสิรำถวาย ครับก็ได้อ่ามาจุดธูปคารวะครับอ่าแม่ตะเคียนต้นแม่ตะเคียนต้นเป็นๆสดๆนี่แหละครับอ่าอยู่อ่าวัดโพชัยเฮานี่ครับอ่าครับผ้าแดงมัดเต็มอยู่ครับนี่เห็นบ่ครับอ่าผ้าสามสีนะครับเนาะอ่าครับมัดเต็มอยู่ครับผม <coughs> ครับแม่ครู่ก็ได้มาจุดธูปครับขอโชคขอพร ครับอ่าขอโชคลาภครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อครับอาศัยวิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง ครับอ่า หลังจากล่ำถวายเสร็จแล้วครับอ่าทั้งทีมงานทั้งช่องทั้งหออ่าทั้งทีมงานทั้งแอดครับบ่ว่าจะเป็นแอดไอแอดยิมแอดแตงโมครับก็ได้มาซองตัวเลขธูปอ่าทางอ่าแม่ตะเคียนเพิ่นเขียนให้เนาะแตงโมเนาะที่แม่คู่เพิ่นจุดไว้ ครับอ่าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องด้วยครับเด้อแอดยิมเบิ่งครับแตงโมว่าเห็นเจ็ด หกสามว่าซั่น
ค่ะ มันก็
เออแต่ว่าแอดยิมเห็นเป็นหนึ่งหกสามเด้อครับเด้อครับเพราะว่าเออครับผมครับพิจารณาไปหลายๆตัวนี่นะครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับแอดยิมก็ทายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อครับเป็นแค่แนวทาง
พิจารณาไปได้หลายตัวอยู่เนาะค่ะ
ครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับมื้อนี้ครับก็ดีถือว่าโชคดีที่แตงโมเพราะว่าอ่า เอฟ ซี ก็ถามหาเสี่ยจวนหลาย ครับเสี่ยจวนสายฝันเงินล้านเนาะ
ค่ะ
ครับฝันแม่นปานตาเห็นครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาร่วมบุญครับทอดพระอ่าพระป้าก็ว่าได้อ่าวัดโพชัยหรือว่าอ่าบ้านเตาไหเฮาครับเสี่ยจวนก็มาได้มื้อนี้มีโรงทานปลาทูพร้อมแตงโม ครับมีโรงทานปลาทูแล้วก็มีโรงทานไข่ครับเป็นโรงทานที่แม่คู่หอมหวนเฮาหรือว่าเป็นโรงทานปูตาเนาะครับเนาะอ่ามาแจกให้ไทบ้านพ่อแม่พี่น้องอ่าไทบ้านเตาไหเฮาได้อยู่ได้กินครับก็ถือว่าเป็นอ่าโรงทานบุญก็ว่าได้ครับเป็นโรงทานเทวดาก็ว่าได้ครับที่ก็เป็นเงินเทวดาที่แม่ครู่เพิ่นได้มาครับเพิ่นก็มาซื้ออ่าไข่อ่าซื้อไข่ซื้อปลาทูมาเฮ็ดโรงทานให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะถึงสิบ่หลายแต่ว่าก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของแม่ครู่
ค่ะบ่หลายดอกค่ะ ไข่ก็เจ็ด
ครับ หก <coughs> เจ็ดสิบแผงบ่
เจ็ดสิบแผง
ครับปลาทูหกสิบแผง
ค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับผมอันนี้เป็นอ่ะร่มก็เย็นเย็นครับอยู่ต้นแม่ตะเคียนเฮา
ค่ะแม่
ครับผม
ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางคือสิดีใจเนาะยิ้ม
อ่าแตง ครับจะเจ้าแม่แม่เพิ่นแล้วดีใจครับแม่ตะเคียนเพิ่นดีใจครับแอดยิมก็ขอนั่งคดตามาดใส่ครับก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ครับก็โอ้แม่เพิ่นจะเป็นเขียนให้งาม
ค่ะ
ครับอ่าครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเบิ่งเป็นการบันเทิงหรือว่าเป็นแค่แนวทางครับ หรือว่าครับเป็นการเสี่ยงโชคก็ว่าได้ครับของอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ค่ะ
ครับผมอ่าครับ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ไปหยิบไปหาไว้ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดครับนี่ครับอ่าครับก็ทักทายมาบอกก็ได้ครับผมหรือว่าฝันว่าปู่ตาเฮาอ่าไปเข้าฝันครับให้โชคให้มานครับก็ทักทายมาบอกทางช่องพร้อมนะครับเด้อ
ค่ะ
แล้วก็อ่ะแอดยิ้มสีมาเฮ็ดคลิปสร้างจวนพร้อมอ่าสร้างจวนคือว่าตอนนี้ละสิเว้าเอง
ช่างจวนสะ
อืม
เว้า เสี่ยจวนค่ะยิ้ม
เออเสี่ยจวนครับอ่าลืมลืมเอิ้นแต่สร้างเสยเนาะครับเนาะครับเฮ็ดคลิปเสี่ยจวนเอ่อไปพร้อมอ่าผู้ใดเบิ่งเขามาเบิ่งคลิปนี้ครับก็สิได้ความฝันของเสี่ยจวนฝันสั้นๆจ่อๆฝันให้แข็งๆเลยครับเป็นแค่ความฝันเด้อครับเด้อครับคือเป็นสิ่งสมมติก็คือปู่ว่าก็ว่าได้
ค่ะ
ครับความฝันก็เป็นสิ่งสมมติครับเสี่ยจวนฝันว่าอ่ามีผู้หญิงเด็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่ามาถ่ายเบิ่งอีหลีก็มีเด็กน้อยมาอีหลีในช่วงเช้าๆ
ค่ะ
ครับมาบอกมาให้โชคว่าซั่นว่าครับอันนี้เป็นความฝันให้โชคบอกว่าสี่สองตีแตงโม
ค่ะ
ครับอ่าบอกให้โชคว่าสี่สองเนาะครับเนาะเฮากับพิจารณาเอาครับถูกคำเบาคำจาครับก็เป็นแค่ความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ครับสี่สองอ่าคันเพิ่นว่าอืมสิเอาไปเอาเป็นหลัก เอาเป็นหลักไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับอ่าเสี่ยจวนบอกว่าให้มีหลักสี่กับหลักสอง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าเสี่ยจวนว่าให้มีหลักสี่กับหลักสองเด้อครับเด้อคันสิเอาไปอ่าเป็นหลักให้ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ค่ะ
อ่าครับอ่าวันที่สองอ่าวันที่สองครับมีอ่าพฤษภาคมครับเดือนที่สี่ฮอดนี่เนาะครับเนาะครับผมอ่าแต่มั่วมียังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะ ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเราค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ด้วยแรงอธิษฐานของพี่ของน้องเนาะค่ะ
ครับ
บางคนบางท่านเนาะค่ะ ก็ได้โชคมาก็บ่คือกันเดะยิ้มค่ะบางคนบางท่านก็ได้โชคค่ะ
ครับ ครับ
ก็
อืม
บางคนก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ ให้ปู่ไปเข้าฝันค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะปู่ก็ตามไปให้โชคให้ลาภอยู่ถึงบ้านถึงช่องเนาะค่ะ
ครับอ่า
เราก็อย่าลืมค่ะบางคนบางท่านก็ได้โชคมาก็
ก็ก็
บางคนก็ไปลูบนำต้นไม้ค่ะ
ครับถือว่าเป็นโชคไผโชคมันเนาะ
ค่ะ โชคไผโชคมันเนาะค่ะ
อืมครับแล้วก็อย่าลืมเมื่อวานนี้ครับปู่บอกว่าวันที่สองพฤวันที่หนึ่งพฤษภา
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดคุณตาคุณยายอยู่จังหวัดใดสิมาอ่าสักการะกราบไหว้ปู่ตา
ค่ะ
หรือว่าปู่ชีพขาวเฮาหรือว่าแม่ครูเฮา
ค่ะ ค่ะ
ครับให้โทรบอกยิ้มว่าซั่น
ค่ะ
อ่าโทรบอกยิ้ม แต่ว่าให้ยิ้มเอารถไปรับ
ค่ะยิ้มไป ค่ะ
ครับให้ยิ้มเป็นคนเป็นธุระเอารถไปรับ เอฟ ซี
ค่ะ
ครับมากวางกันไว้นั่นมากวางกันไว้นั่นล่ะครับแต่ว่าวันที่หนึ่งเด้
ค่ะให้ไปรับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าวันที่
ครับผม ครับผม
วันที่สองปู่เพิ่นยากเนาะค่ะ ปู่เพิ่นบ่รับแขกค่ะ
ครับปู่เพิ่นติดธุระ บ่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคายขอนแก่นหรือว่าทุกจังหวัดกรุงเทพหมู่นั้นครับสิมาครับให้ยิ้มเป็นธุระไปรับว่าซั่นว่าให้เอารถคันทะเบียนสี่หนึ่หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ ค่ะ
ครับไปครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่สิมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับผม <coughs> ครับก็อย่าลืมเด้อครับทะเบียนสี่หนึ่งศูนย์หกอ่าคันขี่ผ่านไปผ่านมาครับมื้อนี้ก็อย่าลืมเมื่อกันครับมื้อนี้เฮ็ดมามาเฮ็ดผ้าป่าแล้วก็แก่ลำโพงเครื่องเสียงบ่ว่าจะเป็นต้นเงินจังซี่ต้นผ้าป่ามาครับบ่แน่ครับอ่า เอฟ ซี เห็นผ่านไปผ่านมาบ่ว่าจะเป็นร้านค้าจังซี่ก็ลงไว้ครับก็จดไว้มันสิลืมครับมื้อนี้ปู่ขี่รถคันไหนมาแตงโม
ไอ้หนึ่งหกแปดสี่ค่ะ
หนึ่งหกแปดสี่นะครับเด้อมาขาวครับหนึ่งหกแปดสี่
ค่ะหนึ่งหกแปดสี่เนาะค่ะ
ครับแต่ว่าคันน้องเฮ็ดยิ้มกับสี่หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
ครับผมครับอ่าครับไก่สุกๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน
ค่ะสำหรับ เลขธูปเราเนาะค่ะก็ตีไปได้ค่ะ เป็นหนึ่งหกเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นศูนย์ก็ได้นะยิ้ม
ครับอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะครับเด้อ
ค่ะเป็นเรื่องสมมุติเนาะค่ะ
ครับผมอันนี้เป็น
ค่ะเอฟ ซี ท่านใดค่ะ ได้โชคได้หมานค่ะเราก็เสี่ยงแบบมีสติเนาะค่ะยิ้มค่ะ
อืม ครับมันเป็นตัวเลขเกิดขึ้นอยู่ข้างไอ้ต้นแม่ตะเคียน
ค่ะ
ครับที่แม่ครูเพิ่นมาจุดธูปคารวะแต่งขันหาคารวะแล้วแม่ครูเพิ่นก็จุดไว้ครับผมครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะทางช่องค่ะบ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเนาะค่ะ
ครับผมบ่ได้เรียกสัก
ค่ะคันเราอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะ คันเรามีอยู่ประมาณหกสิบจั่งซี้เราก็อย่าซื้อเบิดค่ะก็ให้เหลือไว้แหน่เนาะค่ะจักเจ็ดสิบก็ได้ค่ะ
ครับ ครับมีเงินอยู่เจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ครับอ่าคันสิไปซื้ออยู่ซื้อกินจังซี่ครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานหรือว่าซื้ออยู่ซื้อกินก็รู้จักเก็บจักแบ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับซื้อจักหกสิบบาทจังซี่
ค่ะ
ก็ได้ครับมันก็ยังเหลืออยู่สิบบาทอยู่
ค่ะ
ครับเงินเจ็ดสิบบาทไปซื้อหกสิบบาทก็ได้
ค่ะ
ครับผมเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะครับถูกคำบอกว่าแม่นว่ามีอยู่หกสิบไปซื้อเจ็ดสิบก็เบิดแล้วแตงโม
ค่ะ
ครับเออครับแตงโมบ่ผิดเนาะครับเนาะอ่าสมมุติว่ามีเงินอยู่เจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ครับเฮาก็แบ่งซื้อไปแบ่งซื้อจักอ่าหกสิบบาทจังซี่
ค่ะยิ้ม
ครับผมมันก็สิเหลืออยู่สิบบาทได้แตงโม
ค่ะ
อ่าจังซี่ก็ได้เนาะครับเนาะก็พิจารณาเอาครับเฮาก็ยังเหลือเก็บเหลือใส่เหลือเก็บอยู่สิบบาทอยู่เด้
ค่ะ
ครับอ่าครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่แอดแตงโมแอดไอแอดยิ้มลงคลิปได้ไปครับพ่อแม่พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเขาร่มเย็นๆก็คืออ่าเจ้าแม่เพิ่นอยากให้เอ่อมาเว้าคลิปให้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าซุมื้อมันก็เฮ็ดคลิปยากครับอ่าก็เฮาก็อ่าเข้าใจทั้งช่องเลยนะครับเด้อครับคลิปอาจอาจสิบ่สมบูรณ์แบบประการใดครับก็กราบขอโทษขออภัยครับผมอ่าเฮาก็อ่าเว้าความฝันเสี่ยจวนไปแน่ครับก็อย่าลืมเสี่ยจวนว่าฝันว่าเด็กน้อยมาบอกเด้อท่านจี้จ๋องว่าซั่นว่าอันนี้ความฝันของเสี่ยจวนอ่าสายฝันเงินล้านหรือว่าอ่า <coughs> ฝันแม่นปานตาเห็นครับมื้อนี้ก็มาปรากฏตัวเด้เพิ่นไปงวดเมื่อกี้มันไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ครับไปรับลูกสาวไปเรียนต่อปริญญาโทอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาพุ่นล่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับลูกสาวค่ะ
ครับ ครับมื้อนี้ลูกสาวเพิ่นก็มาครับอ่าเสี่ยจวนพร้อมกับครอบครัวครับมารวมผ้าป่าเนาะครับเนาะครับกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับก็ได้ความฝันมาครับเว้าแข็งๆจ้อๆครับผมก็คือ
เอาบ่
เออครับ
เอาบ่
ครับได้แข็งๆจ้อๆนะครับเนาะครับความฝันครับก็คือเด็กน้อยมาบอกไม่ยิ่งมาบอกว่าซั่นจ๋องจี้จี้จ๋องว่าซั่นว่าอ่ะมักก็ตามคันสิเอาเป็นหลักครับเอาเป็นหลักไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเสี่ยจวนเพิ่นว่าอ่ะเอาเป็นหลักไปก็คือสี่อ่าสี่กับสองว่าซั่นอ่านี่ก็เป็นความ ฝันนะครับเด้อครับทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับมื้อนี้คันเห็นแอดยิ้มขี่รถไปใส่ก็ทักทายแน่ครับทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์หกครับแล้วก็อ่าปูคีขั้นมาขาวครับ แปดหกสี่หนึ่งหรือบ้างเนี่ยครับประมาณนั้นนะครับเนาะครับแล้วก็ <coughs> ครับขั้นมาแดงก็อย่าลืมสี่ขั้นมาแดงกับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับนั่นจอดอยู่หอครับกะเกิดปูขี้ไปเลาะเล่นครับเฮากับพิจารณาเอาครับก็ให้สุกๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับอ่าก็ขอ เอฟ ซี สายบุญครับบ่ว่าจะเป็นความฝันของเสี่ยจวนครับบ่ว่าจะเป็นเลขธูปอ่าแม่ตะเคียนครับกับ หนึ่งหกสามเจ็ดหกสามนะครับเนาะที่แอดยิ้มเห็นครับแล้วก็ครับแล้วก็ ครับ แล้วก็ความฝันของเสี่ยจวน สี่หนึ่งศูนย์หกครับสุกๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับเด็กหน่อยฝันว่าเด็กหน่อยมาบอก สี่สองเปอร์เซ็นต์อ่ะครับคันสิเป็นเอาเป็นลักไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็ให้เป็นลักก็คือสี่กับสองนะครับเด้อให้โศกๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแอดแตงโมแอดไอกราบขอสวัสดีครับ